เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ท่านผู้ชมเขาโพสต์เรื่องราวของการเตือนภัยใครที่ทำงานดีเจหรือเป็นเด็กเอ็นก็ต้องฟังข่าวนี้ไว้หน่อยเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเขาบอกว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยถูกจ้างงานเขามีอาชีพเป็นดีเจท่านผู้ชมเขาถูกจ้างงานโดยคนคนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นดีเจเช่นกันใช้ชื่อว่า อากะดีเจโจ๊กเกอร์เขาบอกเป็นงานวันเกิดย้อนหลังวันเกิดเนี่ยท่านผู้ชมนะจัดวันที่ 25 ที่ผ่านมา rate ราคาของ2คนนี้อยู่คนละ 8,000 บาท2คนเป็นเงิน 16,000 บาทถึงวันงานเนี่ยไปที่งานมันเกิดปัญหาหลายๆอย่างเดือดร้อนกันหมด เรื่องของเรื่องมันมีอย่างนี้ดีเจ2คนนี้ผมกับเพื่อนเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาไปถึงงานเนี่ยนะเขาก็ต้องขอเบิกค่าตัวก่อนทางเจ้าของงานเนี่ยก็บอกว่าเงินสดไม่มีจ่ายค่าบ้านไปหมดแล้วนะ2คืน 20,000 บาทแต่เดี๋ยวน้องๆเนี่ยนะที่จะมางานวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวจะกดเงินมาให้กดเงินมาอีกปึกหนึ่งเขาบอกเขาย้ำนะว่าอีกปึกหนึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยจึงเข้าไปรอด้านในบ้านพักเพื่อรอทำงาน แต่ไม่ถึง10 นาทีหรอกก็มีน้องอีกคนหนึ่งนะซึ่งเป็นดีเจเหมือนกัน ขับรถมากับเจ้าของงานเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้นะผมเท้าความนิดนึงไอ้น้องดีเจคนนี้คือคนที่3เนี่ยเขาขับรถมาไอ้เจ้าของงานมันขอติดรถดีเจคนนี้มาด้วยไอ้น้องดีเจคนที่3เนี่ยก็เดินเข้ามาถามในห้องว่าพี่ครับ สรุปเนี่ยพี่ได้ค่าตัวหรือยังผมยังไม่ได้เลยนะประมาณนี้ท่านผู้ชมเขาก็เกิดความกังวลขึ้นและ2คนนี้เนี่ยนะและที่มากไปกว่านั้น มันจ้างเด็ก entertain มาด้วยอีก3คนคนละหมื่น3คนก็30,000เด็กเอ็นก็ถามพี่ได้ตังค์หรือยัง ก็ยังไม่ได้เหมือนกันดีเจ2คนยังไม่ได้ไอ้ดีเจอีกคนนึงที่ขับรถมากับเจ้าของงานก็ยังไม่ได้เด็กเอ็นอีก3คนก็ยังไม่ได้เขาบอกสถานการณ์มันเริ่มไม่ดีกลิ่นมันเริ่มตุๆเจ้าของงานก็ไม่มีท่าทีว่าจะจ่ายเงินเราอย่างแน่นอนผมเลยให้น้องขับไปถามอีกทีนึง ไอ้เจ้าของงานมันก็บอกว่า เดี๋ยวเงินกำลังจะมาถึงแล้วน้องๆกำลังจะถึงแล้วอีก20นาทีเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดเลยจบหน้างานเขาบอกอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกไม่มีใครอยากจะทำงานแล้วเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่คุยเอาไว้กันก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมนะฮะเรื่องเนี่ยมาแดงตอนเจ้าของบ้านเนี่ยเขามาทวงค่าเช่าบ้านประมาณสัก4 ทุ่มเขาก็มาทวง เจ้าของเรื่องเขาได้ยินเขาก็บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าจ่ายค่าบ้านไปแล้วไงจ่ายไปเป็นเงินสดไม่ใช่เหรอสรุปโกหกนะยังไม่ได้จ่ายเงินเลยแล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไล่ออกจากบ้านเลยคุณนะขณะนั้นประมาณสัก4 ทุ่มเขาบอกมันผิดกฎของรีสอร์ท คนที่จ้างมาทุกคนเขาบอกงงสิ งงเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมไอ้เจ้าของงานมันก็มาเฉลยเขาบอกว่าน้องที่จะตามมาเนี่ยที่ฝากกดเงินเนี่ยมาบอกปึกนึงเนี่ยไม่มีอยู่จริงโกหกหลอกลวงทุกอย่างบอกว่าถูกหวย200,000ก็โกหกนะผมถามว่าไหนละเงินเอามาเคลียร์ทุกคนสิทุกคนเขารออยู่เขามาทำงานเขาต้องการได้เงินทุกคนก็รอไอ้เจ้าของงานมันก็โทรไปยืมโทรคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างนี้นะก็ผ่านไป2 ชั่วโมงสรุป โดนต้มหมดเลยทุกคน มีค่าอะไรบ้าง ค่าบ้านพัก 2 คืน 20,000 บาท ค่าตัวดีเจ2คนคนละ 8,000 ก็ 16,000 ค่าเด็กเอ็นอีก 3 คนคนละหมื่นก็ 30,000 ไอ้เจ้าดีเจคนนี้ช้ำหนักสุดชีช้ำกระหล่ำปี คนที่ 3 จ้าง 4,000 แล้วก็ค่าน้ำมันอีกที่ขับรถให้มันติดรถมาด้วยเนี่ยศูนย์สิ้นหมดเลยท่านผู้ชมสรุปโดนต้มทุกคน เขาก็เอามาเตือนภัยเรื่องอย่างนี้มันก็มีด้วย จัดวันเกิดย้อนหลัง เอาตรงๆนะ ดูจากในคลิปผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเห็นคลิปแล้วล่ะ ผมว่าน้องเขาอาจจะป่วยหรือเปล่า หรืออาจจะเมาหรืออาจจะรั่ว หรืออาจจะไม่เต็ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกไว้เลยนะท่านผู้ชมจบข่าวนี้นะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ใช่คุณจะเห็นคนนู้นไปจัดวันเกิดที่ปาร์ตี้รีสอร์ทนี้แล้วจะไปจัดตามเขาเนี่ย ไม่ดูตัวเองมันก็ไม่ได้นะ เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ด้วย เสี่ยงโควิด เงินก็หายาก ฝากไว้ละกัน ไม่ใช่เห็นช้างขี้แล้วจะขี้ตามช้าง ไม่ดูตัวเองมันก็ไม่ได้นะ ไม่ใช่บ้าใหญ่บ้าโตโอ้ยวันเกิดกูต้องอลังการ ไม่ใช่ ดูสถานะตัวเองด้วย บางทีเนี่ยงานไม่ต้องใหญ่หรอก แค่คุณอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคุณเนี่ย คุณก็มีความสุขที่สุดแล้ว ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เป็นข้อคิดขอบคุณครับ